สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องจงคนภูเวียงค่ะทุกคน มื้อนี้มาออกล่าหาเห็ดอีกเด้อค่ะ เป็นเห็ดทรุมเพชรคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ทั่วหน้านี่เป็นหน้าของเห็ดตัวนี้เนาะ ค่ะ เป็นเห็ดแต่คือเก่าหั่นล่ะ ค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจงคนภูเวียงแหน่เด้อค่ะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้หนาวมาก แล้วก็อันเห็ดเป็นน้ำแข็งพี่น้องจ๋า <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดเป็นน้ำแข็ง <laughs> แต่ก็สวยนะ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำแข็งเลยเห็นปะ แข็งกระเด้อเลยเนี่ย มื้อนี้รู้สึกสิ 5 หรือ 6 องศานี่แหละค่ะ หรืออาจสิต่ำกว่านั้นเพราะมันเป็นน้ำแข็งไหม แต่ว่าข่อยเช็คอุณหภูมิบ่ได้ มันบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็เลยเช็คบ่ได้ว่ามันจักองศาแท้ๆ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำแข็งแต่มื้อเช้านี่ แต่กลางคืนนั่นแหละค่ะ แต่เมื่อคืนนี่ 0 องศาอยู่ นี่ค่ะ แข็งกระเด้อเลยพี่น้อง ในป่ามันเย็นพร้อมด้วยเนี่ย เย็นเย็น เบิ่งค่ะ ดอกสวยนะ นี่ ค่อยเก็บกองไว้กัน เบิ่งฝั่งนี้ค่ะ เยอะเลย นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดแบบนี้แหละค่ะ ช่วงที่เห็ดเผิ้งเห็ดหยังออกเนี่ย ข่อยมาบ่ทัน ข่อยย้ายมาช้าเกิน เห็ดมันออกบานเน่าถิ่มนะคะ ก็เลยบ่ได้มีวิดีโอเกี่ยวกับเห็ดตัวอื่น อ๋อ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำแข็งด้วยเนี่ย เนี่ย ขาวๆนะ แข็งทื่อเลย <laughs> นะคะ โอ้ย พอเป็นน้ำแข็งแล้วเขาสิหักง่ายกว่าเก่าได้ปะเนี่ย เขาสิกรอบหักออกเลย อันนี้เน่าค่ะพี่น้องเนี่ย ขาเป็นขาวๆซีดๆ นี่คือเน่า เขาก็บ่เอา เขาถืกฝนทั้งถืกฝนทั้งอันนี้เนาะ ทั้งอากาศเย็น น้ำในเห็ดก็เลยเป็นน้ำแข็งค่ะ เนี่ย เขาอมน้ำพร้อมได้เห็นไหม <laughs> หักออกเลย เขาอมน้ำพร้อมด้วยนะ อันที่เก็บไปวังหันเนาะ รอบสุดท้ายเนี่ย พี่แอนเพิ่นตากแห้งเบิดแล้ว ก็เลยมาเก็บใหม่อีก เก็บแต่ละเทื่อได้หลายถังอยู่เด้อ แล้วฝากแล้วตากพร้อมแล้วไปเลย เพราะหม่องบ้านเรามีหม่องตากดี แห้งแล้วไหม ก็เลยพากันออกมาใหม่ <laughs> ออกมาเก็บอีก โอ้ย บ่มันขาด มันหักออกเลย เพราะว่าเขาเป็นน้ำแข็งเขากรอบคัก <laughs> โอ้ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ป๊าด ดอกเดียวแตกออกสองดอก งามเนาะ มึงดู <laughs> สุดยอด เอ้า ตรงนี้ก็มีนี่ ข้อยบ่เห็นเด้เนี่ย ตั้งเธอเลยอยู่ นี่ค่ะ ยังเย็นนะมัน โอ้ย เอาพากันเอาชากาแฟมากินพร้อม ทำความอุ่นร่างกาย แม่มันหักเลยเห็นบ่ เอาแต่ดอกมัน ยังก็บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตปานใด ก็อยู่ติดทางอยู่เด้เนาะ หังบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ขึ้นว่า 5G อยู่ <laughs> หังบ่มีสัญญาณ ว่าสิเช็คอุณหภูมิอากาศก็เช็คบ่ได้ มันคือเป็นเย็นๆ ซั่นดอก หนาวคัก ดอกเห็ดไหม มันนั่นเป็นน้ำแข็งเลยพี่น้อง <laughs> เป็นน้ำแข็งแล้วมันกรอบเนอะ น่ะ หักเบิด ตั้งกล้องไกลเด้อ ดอกนี่เด้อ นี่คัก บานเต็มที่แล้ววะนี่ แข็งกระเดออยู่ เห็นไหมคะ เห็ดแข็ง เห็ดแห้งบ่ได้